ดิฉันนางสาวณัฐวดีวงศ์ล่ามค่ะ นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ประจำโรงพยาบาลหนองคายวัฒนาค่ะ ถ้าเราตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีเนี่ยก็จะทำให้เราทราบได้ว่าตอนนี้สุขภาพเราเนี่ยอยู่ในขั้นไหนแล้ว ถ้าเกิดว่าในขั้นที่สามารถคุมได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็สามารถทำให้สุขภาพดีขึ้นมาได้ หรือถ้าต้องรักษาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้รักษาตั้งแต่เบื้องต้น จะทำให้มีโอกาสหายได้มากขึ้น ทุกคนมีสิทธิ์อยู่แล้วนะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการที่โรงพยาบาลของเราได้เลยค่ะ การตรวจสุขภาพนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยมีบัตรประชาชนเนี่ยสามารถเข้ามาตรวจสุขภาพฟรีได้ตามสิทธิ์ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ อันนี้สามารถตรวจสุขภาพฟรีได้เลย หรือท่านไหนที่มีสิทธิประกันสังคม สามารถเข้ามาตรวจสุขภาพฟรี สิบสี่ รายการได้ที่โรงพยาบาลเลยค่ะ ขั้นตอนก็คือใช้แค่บัตรประชาชนหนึ่งใบอะค่ะ สามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่แผนกเวชระเบียนได้เลยค่ะ คนไทยนะคะใช้สิทธิ์ของสปสชเนี่ยก็จะสามารถตรวจในส่วนของอ่าคัดกรองภาวะซีดค่ะ อันนี้สามารถตรวจได้หญิงไทยตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีขึ้นไปนะคะ จนถึงอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ คัดกรองโรคเบาหวานค่ะ คัดกรองไขมัน มะเร็งปากมดลูก แล้วก็คัดกรองมะเร็งลำไส้ค่ะ อันนี้สามารถตรวจฟรีได้ที่โรงพยาบาลของเราเลย ถ้าเกิดว่าเข้ามาตรวจแล้วพบว่าผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถนำผลการตรวจสุขภาพที่เราเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ได้เลย โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ของทางประกันสังคม ทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเขาก็จะมีตัวรายการตรวจนะคะให้มากกว่า ก็อาจจะมีในส่วนของการเอ็กซเรย์ทรวงอกเพิ่มขึ้นมาค่ะ ตรวจคัดกรองการได้ยินเบื้องต้นนะคะ โดย Finger Rub Test หรือว่าการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมค่ะ โดยการสอนคลำหรือว่าฝึกคลำโดยเจ้าหน้าที่ค่ะ ถ้าเป็นอุบัติเหตุอย่างเช่นอุบัติเหตุทางรถนะคะ ถ้าเกิดว่ารถมีพรบสามารถเข้ามาใช้สิทธิพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยทางรถที่โรงพยาบาลของเราได้ค่ะ จะต้องพรบไม่ขาดค่ะ ก็สามารถเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลเราได้เลยโดยจะมีรถฉุกเฉินค่ะรับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลของเราเนี่ยก็ขยายวงเงินการรักษานะคะ จากของสิทธิพรบเนี่ยจะมีวงเงินการรักษาอยู่ที่ สามหมื่น บาท เราก็จะเพิ่มให้อีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ โดยที่ทางผู้เข้ามาใช้บริการเนี่ยไม่ต้องสำรองจ่ายค่ะ ถ้าเป็นกรณีที่เป็นนักเรียนนะคะ มีประกันอุบัติเหตุกลุ่มสำหรับนักเรียนหรือนักศึกษา ก็สามารถเข้ามาใช้ได้เช่นกันค่ะ โดยที่ไม่ต้องสำรองจ่าย เราเราเนี่ยขยายวงเงินให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากวงเงินการรักษา และนอกจากนี้ถ้าเกิดว่าต้องการรถฉุกเฉินไปรับเนี่ยค่ะ ก็สามารถโทรเข้ามาที่สายด่วนได้ มีรถรับส่งโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันค่ะ เป็นพนักงานมีประกันกลุ่มค่ะประกันสุขภาพกลุ่มสำหรับพนักงานก็สามารถเข้ามาใช้สิทธิ์ได้ค่ะโรงพยาบาลของเราก็จะเพิ่มขยายวงเงินให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมค่ะจากวงเงินการรักษาและนอกจากนี้ก็ไม่ต้องสำรองจ่ายเพิ่มเติมค่ะสำหรับท่านไหนที่มีประกันสุขภาพหรือประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะคะก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่โรงพยาบาลได้ค่ะสามารถติดต่อเข้ามาที่สายด่วนได้เลยหรือว่าติดต่อเข้ามาทางไลน์ก็ได้ค่ะแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งเลขบัตรประชาชนได้เลยค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ประสานต่อแล้วก็ดูแลให้ค่ะกรณีของชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะคะที่ใช้สิทธิประกันสังคมก็สามารถตรวจสุขภาพฟรีที่โรงพยาบาลของเราได้เช่นกันค่ะใช้เลข สิบสาม หลักประกันสังคมค่ะแล้วก็ใช้ในส่วนของพาสปอร์ตแล้วก็เลข work permit ค่ะก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ว่าสามารถตรวจฟรีรายการไหนได้บ้างนอกจากนี้ค่ะทางโรงพยาบาลของเราอะค่ะก็มี Mobile Check Up ค่ะก็คือมีบริการตรวจสุขภาพฟรีนอกพื้นที่ค่ะสามารถเข้าไปตรวจที่ไม่ว่าจะเป็นบริษัทโรงงานเนี่ยค่ะทางเรามีบริการเข้าไปค่ะนอกจากนี้ก็มีรถเอ็กซเรย์ด้วย อีกสิทธิ์ที่คนยังไม่ค่อยทราบนะคะนั่นก็คือว่าทางเราเนี่ยมีตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ เอช พี วี ดี เอ็น เอ Test นะคะฟรีเป็นหญิงไทยนะคะตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีจนถึง ห้าสิบเก้า ปี สามารถเข้ามาตรวจที่โรงพยาบาลของเราได้เลยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถจองคิวหรือว่าติดต่อเข้ามาผ่านแอปเป่าตังได้เลยค่ะขั้นตอนนะคะก็คือสามารถเข้าไปที่แอปเป่าตังค่ะเข้าไปที่กระเป๋าสุขภาพนะคะแล้วก็เลือกโปรแกรมตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก เอช พี วี ดี เอ็น เอ Test ค่ะแล้วก็เข้าไปเลือกโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงได้เลยค่ะสามารถจองคิวก่อนได้หรือว่า walk in เข้ามาที่โรงพยาบาลเลยก็ได้เนื่องจากว่าตอนนี้ค่ะคือในส่วนของเชื้อไวรัส เอช พี วี อะค่ะค่อนข้างจะ พบเยอะแล้วก็มีผู้หญิงที่อายุน้อยลงค่ะที่ติดเชื้อตัวไวรัส เอช พี วี ซึ่งไวรัส เอช พี วี ตัวนี้ค่ะก็คือเป็นไวรัสที่ก่อโรคมะเร็งปากมดลูกค่ะถ้าเกิดว่าเราตรวจเจอตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยเราก็จะได้ทำการรักษาแล้วก็ไม่ลุกลามไปจนถึงขั้นเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกค่ะ